กรมส่งเสริมการเกษตร ให้ความสำคัญในเรื่องดินและปุ๋ย ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการปลูกพืชให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี ด้วยการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และตามความต้องการของพืช ซึ่งเป็นการให้ปุ๋ยอย่างเหมาะสมในปริมาณที่ไม่มากหรือน้อยเกินไป ทำให้ต้นพืชมีความแข็งแรง ต้านทานต่อการเข้าทำลายของศัตรูพืช เกษตรกรมีต้นทุนการผลิตลดลง ในขณะเดียวกันก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น เพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงองค์ความรู้และบริการ กรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้ริเริ่มจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ต้นแบบในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้จัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนครบทุกอำเภอใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด รวมจำนวน แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์ เพื่อเป็นกลไกในการขยายผลการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องเพื่อลดต้นทุนการผลิต ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลกกแดง อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เป็นศูนย์กลางที่สมาชิกสามารถเดินทางได้สะดวก มีสถานที่เพียงพอในการดำเนินกิจกรรมร่วมกัน เช่น การอบรมถ่ายทอดความรู้ และการผสมปุ๋ยใช้เอง มีวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินกิจกรรม เช่น ชุดตรวจวิเคราะห์ดิน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลกกแดง มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบ ราย มีการคัดเลือกคณะกรรมการในการบริหาร และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์ สำหรับการดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลกกแดง มีการถ่ายทอดความรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยให้แก่สมาชิก โดยมีการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยมีประเด็นดังนี้ หนึ่ง ความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวกับดิน และการเก็บตัวอย่างดินเพื่อตรวจวิเคราะห์ธาตุอาหารพืช สอง ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับธาตุอาหารพืช และการใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ สาม การใช้ปุ๋ยตามค่าการวิเคราะห์ดินเพื่อลดต้นทุนการผลิต สี่ การผสมปุ๋ยเคมีใช้เองตามธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ห้า หัวข้ออื่น ๆ ที่เกษตรกรสนใจ
เช่น การทำนาข้าวอินทรีย์ โดยการไม่ใส่ปุ๋ยเคมี เพื่อลดต้นทุนการผลิต การลดต้นทุนการผลิตโดยการปลูกปอเทือง และการเพาะเลี้ยงแหนแดง เพื่อเป็นทางเลือกในการลดต้นทุนและลดการใช้ปุ๋ยเคมี
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลกกแดง มีการให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน โดยใช้เทสคิท และให้คำแนะนำการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ให้แก่สมาชิกโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย มีแปลงเรียนรู้เปรียบเทียบการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และการใช้ปุ๋ยตามวิถีเกษตรกร จากการดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลกกแดงที่ผ่านมา ส่งผลให้เกษตรกรเกิดการเปลี่ยนแปลง และได้รับประโยชน์ เกษตรกรได้รับความรู้ และเพิ่มพูนทักษะด้านการจัดการดินและปุ๋ย ทำให้สามารถใช้ปุ๋ยแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถส่งผลให้เกษตรกรได้ผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ